สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> นี่น้ำจิ้มปู ปูทาราบะ หรือว่า Red King Crab นี่ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกัน ว่าจะใส่อะไรบ้าง น้ำจิ้มซีฟู้ดแพทจะใส่นี่นะ แพทจะใส่ ขิง แพทจะหั่นขิงใส่ลงไปหน่อยนึงสักซีกหนึ่ง เพื่อให้รสชาติ มันเข้มข้น นี่แพทก็จะใส่ขิงอย่างนี้นะ ใส่ขิงลงไป ขิงประมาณนี้ ใส่กระเทียม แพทจะใส่กระเทียมสองกีบ เดี๋ยวแพทจะโขลกแล้วก็เอา เอาเปลือกมันออก น้ำจิ้มใส่ขิงเนี่ยอร่อยนะ เพื่อนๆลองทำดูสิ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ขิงอ่ะ แพทใส่ขิงลงไปแล้ว แล้วแพทก็จะใส่พริกลงไปนะ กินเผ็ดกิน ไม่เผ็ดก็แล้วแต่เรา แพทเอาขนาดนี้แล้วกัน แล้วแพทจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ ใส่พร้อมกันไปเลย ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเพื่อนๆจะกะไม่ถูก น้ำตาล สักสองช้อนครึ่ง อ่ะ สองช้อนนั่นแหละ สองช้อนประมาณนี้ แล้วแพทก็จะตำพร้อมกันเลย คือจะโขลกทุกอย่างพร้อมกัน คือเรื่องง่ายๆ เราก็จะโขลก จิ้มซีฟู้ด มันกระเด็นอะเพื่อนๆ มันพริกมันหายไปไหนแล้วอะ พริกมันหล่นลงมานี่แล้วอะ พริกมันหล่นลงมาแล้ว หล่นก็ทิ้งไป ตำให้ละเอียด ใส่กระเทียมค่ะ ไอใส่กระเทียม ขิง พริก น้ำตาล ลงไปตำพร้อมกันเลยนะ ตำให้ละเอียด หอม มันจะหอมขิง ระวังกระเด็นใส่หน้านะ มันกระเด็นใส่หน้าแพทแล้วเมื่อกี้ พริกนี่เผ็ดอยู่หรอก เสร็จแล้วแพทก็จะใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไปก่อน น้ำปลาใส่ทีหลัง สูตรแพทก็คือใส่มะนาวลงไปก่อน แล้วก็น้ำปลาเนี่ยใส่ไปชิมไป มันจะได้ไม่เค็ม ถ้าเค็มแล้วไม่อร่อย เค็มแล้วไม่ได้เรื่อง เราก็จะใส่มะนาวลงไปก่อน แพทจะเอาช้อนขูดมะนาวนะ ไม่ได้บีบ เอาช้อนขูด เอาเนื้อมันด้วย เอาอะไรมันด้วย เพื่อความประหยัด มันก็จะได้มะนาว จริงๆอ่ะ มะนาวแบบไม่มีเหลือเลยอ่ะ ช้อนขูดมะนาวออก ไม่ได้บีบ คือช้อนเนี่ยขูด เสียดายเวลาเราบีบแล้วมันยังเหลืออยู่นะ ออกไม่หมด แพทจะใส่ลูกหนึ่งอะประมาณหนึ่งลูก น้ำจิ้มซีฟู้ดแพท แล้วแพทก็จะใส่น้ำปลาทีหลัง น้ำปลานี่ใส่ไปชิมไปได้เลย อืม มะนาวที่นี่ลูกใหญ่ ถ้าเป็นเมืองไทยก็สองสามลูกนั่นละมั้ง มะนาวที่นี่ลูกใหญ่มาก แล้วก็น้ำเยอะ แค่ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน อันนี้เราก็ไม่ต้องตำแล้ว คนอย่างเดียว นี่ คนอย่างเดียว เดี๋ยวจะทำให้สามีด้วย น้ำจิ้ม สามีกับลูกทำคนละชุดกัน อันนี้มันเผ็ด ใส่น้ำปลาทีหลัง ใส่น้ำปลาใส่ไปชิมไป มันจะได้พอดี ใส่ไปสองช้อนก่อน ถ้ามันไม่พอเราก็เติมอีก เติมน้ำปลาอีก เติมไปสองช้อน แค่นี้ก็ได้ โอ้โหแต่พริกนี่เผ็ดมากเลยอะ ก็ถามว่าหาซื้อพริกไม่เผ็ดนะ ยังเจอพริกเผ็ดอีกอะขอน้ำปลาอีก เพราะมะนาวมันเปรี้ยวเยอะ มะนาวลูกหนึ่งเยอะ อืม อืม แพทว่าโอแล้ว อืม perfect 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 นี่เราก็จะตักน้ำจิ้มเราออกมา จิ้มซีฟู้ดที่แสนอร่อย ถ้วยนี้ ถ้วยนี้กินคนเดียวนะ เพราะเดี๋ยวตำให้สามีกับลูกก็อีกถ้วยหนึ่ง อืม มันกระเด็นหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเช็ดแล้วกัน จ้วงลงมา มันกระเด็น แต่พริกนี่เผ็ดมากเลย นี่เพื่อนๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดเรา ก็ได้แล้ว หนึ่งถ้วย เสร็จแล้วเราก็จะทำของสามีกับลูก ของสามีกับลูกนี่ ล้างครกก่อนดีกว่า เดี๋ยวครกมันเผ็ด ล้างครกแล้ว เพราะพริกนี่มันเผ็ดมากเลยอะ ถ้ามันติดครกอยู่ก็ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็ทำให้เผ็ดได้นะ อันนี้เราก็จะใส่กระเทียม ของสามีนี่กะ KEVIN นี่ เขาไม่ใส่พริก เราก็จะใส่กระเทียม กะ ขิง นี่กระเทียมขิงหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาล ตามสูตรเหมือนเดิมแหละ แต่ไม่ใส่พริก ของสามีเขาชอบกินหวาน หวานเปรี้ยวนิดๆ ก็จะตำอย่างนี้ให้เขา เราตำน้ำตาลไปด้วยเพื่อให้มันละเอียด เพื่อให้มันละลายไวไง บางทีเราละลายไปทีหลังเนี่ย มันจะไม่ละลายทันใจเรานะ แพทตำอย่างเงี้ยไปเพื่อให้มันละลายไว จะไม่ได้เสียเวลา แล้วก็ไม่ทำให้พวกพริกพวกกระเทียมมันกระเด็นออกมาด้วย อันนี้แพทจะใส่มะนาว ของสามี ของสามีกับลูกชายนี่แพทจะใส่มะนาว หาช้อนก่อนนะ แพทจะใส่มะนาว ไม่ถึงลูกหรอก เพราะเขากินน้อย เขาไม่ได้ใช้น้ำจิ้ม เขาไม่กินน้ำจิ้มเยอะ ใส่สักเกือบครึ่งลูก อืมดูดิ น้ำมะนาวกระเด็นใส่หน้าแพท เดี๋ยวค่อยเช็ด อืม อ่ะ ใส่หมดลูกนี่ไหม ใส่หมดลูกนี่แหละ น้ำลูกเล็กหน่อยเพื่อนๆ ดูสามีกับลูกดูทีวีอยู่ ดูหนัง แพทก็มาตำน้ำจิ้มนี่แหละ เสร็จแล้วนะ แพทล้างมือแป๊บ เช็ดหน่อย มันกระเด็นใส่หน้าเมื่อกี้ไอ้เนี่ย น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป น้ำจิ้มอะไรไม่มีพริกเนาะ เพื่อนๆก็จะว่าอีกอะ เขาไม่กินเผ็ดไง ใส่นิดนึงก็ไม่ได้ เมื่อก่อนเขาก็กินนะสามี เดี๋ยวนี้เขาบอกเขากินเผ็ดแล้วเขาท้องเสีย เขาก็เลยไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์อะ หยุดกินหน่อย ใส่น้ำปลาหน่อย เขาบอกเขากินเผ็ดแล้วเขาท้องเสีย อืม แค่แหละ ออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆ นี่แหละรสชาติของเขา เขาชอบกินรสนี้ ชอบกินรสนี้ กินคนละรสชาติกันแต่ละคนก็ เทลงไป ต่างคนก็ต่างรสต่างชาติ กินแต่ละรสแต่ละชาติไม่เหมือนกัน คนละคอ บางคนกินเปรี้ยวหวาน บางคนกินหวานเค็ม บางคนกินเปรี้ยวอย่างเดียวไม่กินหวาน เนาะเพื่อนๆ ดูดิปูมันหล่นนะ เช็ดเช็ดก่อน เนื้อปูมันหล่นออกมา นี่เราก็ได้น้ำจิ้มที่แสนอร่อย นี่แพทให้ดู เอาไว้กินกับ อันนี้ของสามีเห็นไหม มันจะเป็นน้ำหลงเหลงเนี่ย มันดูไม่น่ากินนะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกไง กินเขากินไม่ใส่พริกกัน อันนี้ของแพทนี่ สีสันเป็นไงล่ะ สีสัน นี่เสร็จแล้วน้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันโต๊ะอาหารเลยเพื่อนๆ บ๊ายบาย